สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ แอนมาชวนทำเค้กกล้วยหอมธัญพืชนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรนึ่งค่ะ บ้านไหนนะคะ มีกล้วยหอมนะคะ สุกๆงอมๆเปลือกดำๆ อย่าทิ้งนะคะ เก็บมาทำเค้กกล้วยหอมธัญพืชนี้กันค่ะ เนื้อนุ่มน่าทานทีเดียวค่ะ แอนโรยหน้าด้วยธัญพืชอบแห้ง สี่ ชนิดค่ะ ไปดูวิธีทำกันดีกว่าค่ะ เริ่มแรกนะคะ มาเตรียมในส่วนของ buttermilk กันก่อนเลยค่ะ แอนใช้นมจืดนะคะ แล้วก็เติมน้ำมะนาวลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะ คนจนเข้ากัน แล้วก็พักไว้ สิบห้า นาทีค่ะ จากนั้นก็นำกล้วยหอมที่งอมๆเลยนะคะ เปลือกดำๆนี่แหละ ปอกเปลือกออกแล้วก็บดจนละเอียดนะคะ ผสมไข่ไก่ลงไปหนึ่งฟองค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ ปรับหวานตามชอบเลยนะคะ แล้วก็คนจนน้ำตาลทรายละลายจนหมด เติมกลิ่นวานิลาลงไปสักนิดนึง แอนใช้เป็นกลิ่นเนยวานิลาค่ะจากนั้นก็นำ buttermilk ที่ที่เราพักไว้ สิบห้า นาทีใส่ผสมลงไป คนจนเข้ากันแล้วก็ร่อนแป้งแล้วก็ผงฟูตามลงไปค่ะ คนจนแป้งละลายไม่เป็นเม็ด แล้วเดี๋ยวเราจะพักแป้งไว้ สามสิบ นาทีค่ะ หลังพักแป้งนะคะ ก็คนอีกสักรอบนึง แล้วก็นำมาตักใส่พิมพ์ค่ะ พิมพ์ที่ใช้นะคะ แอนใช้เป็นพิมพ์กระดาษค่ะ แล้วก็รองด้วยพิมพ์จีบอลูมิเนียมค่ะ ใส่จนเกือบเต็มพิมพ์เหลือหน้าที่ไว้ให้เขาขึ้นฟูสักนิดนึง โรยหน้าด้วยธัญพืชอบแห้งสี่ชนิดค่ะ แล้วก็นำไปนึ่ง นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีโดยไฟปานกลางนะคะ ในส่วนของหน้าขนมอะค่ะ แอนใช้แครนเบอรี่อบแห้ง เม็ดแตงโมอบแห้งนะคะ แล้วก็เมล็ดฟักทองอบแห้ง แล้วก็อัลมอนด์สไลด์ค่ะ นี่ค่ะ เนื้อนุ่มน่าทานทีเดียวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบลองทำดูนะคะ ทำไม่ยากด้วยค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีเตาอบก็ทำได้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ